วันนี้นะครับพี่ KTP จะมาสอนวาดองุ่นนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไม่ให้ยุ่งยากกันไปล่างนะครับ ผมองุ่นนะครับ ไม่ให้ยุ่งยากอะไรนะครับ อืม นี่ครับ สอนวาดแบบง่ายๆเลยองุ่นนะครับ เอาแบบให้ง่ายที่สุดเลยนะองุ่น ถือมาครับ วาดตามนะครับ อ่าเดี๋ยว พี่ขอล่างก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ ล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงสีให้ดูนะครับ นี่เราขอล่างก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราล่างได้ปุ๊บเราจะลง ลงหมึกดำให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ปากกาดำนี่ลงนะครับ ผม อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเลยปึ๊บ อ่าล่างมาเลยครับ นี่ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำก้านขึ้นไปเลยปึ๊บอ่ะยิงมาครับ อืมนี่ครับ ลักษณะองุ่นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะใบนะครับ ล่างตามพี่เลยนะครับ อ่าล่างตามมาเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ลูกองุ่นนะครับ อ่าใส่ลูกองุ่นเลย ผลองุ่นนั่นเองนะครับ อ่านะครับลากกลมๆนะครับ ไม่กลมก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ลากมาเลยครับ อ่าลากมาเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ นี่ลากมาเลยครับ ง่ายๆง่ายๆไม่ยากครับอ่า ครับนี่เห็นไหมครับกลมๆวาดมาเลยไม่ยากครับ ปึ๊บเห็นยังไงวาดอย่างนั้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าคุณเขียนว่าอะไรนะครับองุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษเราต้องสอนตลอดนะครับผม องุ่นก็มีตัว G นะครับ R A P E นะครับองุ่นอ่านว่า เกต นะครับองุ่นนะครับ G R A P E นะครับ เกต นะครับ อ่านะครับ สำหรับพี่นั้นเน้นสะกดคำนะครับ อ่านอ่านออกเสียงผิดนะครับ นิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ แต่เต็มใจสอนนะครับ ไม่ได้จบเอกอังกฤษนะ แต่เต็มใจสอนนะครับ เน้นวาดกับเน้นสะกดคำนะครับ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการลงสีแล้วนะครับ และแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีนะก็มีสีส้ม ฟ้านะครับ เขียว แดง ม่วง เหลืองนะครับ เดี๋ยวมาดูการลงกันนะครับ จะลงยังไงอะไรยังไงนะครับ เริ่มต้นลงเลยครับ ขอลงสีฟ้าก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าลงสีฟ้าไปเลยนี่ครับ ลงสีฟ้าให้เต็มลูกองุ่นไปเลยนะครับ ปึ๊บอ่า ขอลงด้วยสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ ลงตามนะน้องๆหนูลงตามเลยนะ อ่าสีเหลืองแล้วก็ปาดเข้ามาในตัวองุ่นก็ได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับเราจะลงสีม่วงนะครับ ลงแบบคร่าวๆก่อนนะ เหมือนเราวางสีมันคร่าวๆไปนะครับ ลงสีม่วงก่อนนะครับอ่านี่ลงคร่าวๆก่อนเลย เราค่อยมาเน้นน้ำหนักกันนะครับ ลงไปเลยนะครับ น้องๆหนูๆไม่ต้องกลัวผิดนะการลงนะครับลงไป จะเกินไม่เกินไม่เป็นไรนะขอให้ลงไปก่อนเลยนะครับ อ่า ลงไปก่อนนะครับ เหมือนเราทำสีให้คุมสีให้ทั้งหมดให้หมดก่อนนะครับ เผื่อน้องๆไปสอบแข่งขันอะไรเงี้ย น้องมัวแต่เก็บอย่างเดียวไม่ทันนะครับลงสีคุมๆก่อนเลยบอก หมดเวลาปุ๊บเราเสร็จทันทีครับนะครับ ทั้งๆที่งานเรายังไม่เสร็จอะแต่เราก็สามารถเสร็จได้นะครับ นั่นนะครับ นี่นะครับลงไปครับ ตืดแน่ องุ่นนะครับ พี่จะไม่สอนให้แบบว่ายากเกินไปนะครับจะสอนแบบง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายนะครับ นี่ครับการเก็บนะครับการไล่ครับเห็นไหมครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะการลงสีนะครับนี่ค่อยๆลงนะครับ ปึ๊บเราก็เติมก้านเขียวหน่อยองุ่นเห็นไหมครับอ่าคราวนี้แล้วก็ กดส้มเลยครับ เห็นไหมครับอ่าส้มหน่อยเห็นไหมครับ ให้มีมิติหน่อยแล้วลงส้มที่นี่ก็ได้เนี่ยอ่ะเห็นไหม เพิ่มให้มีสีสันนะครับอ่าให้เล่าเรื่องราวนะครับ ต่อจากเราจะมาเล่นองุ่นแล้วนะครับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดยากไปนะครับบอกกันด้วยนะ พี่จะสอนให้ง่ายๆเลยนะให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับขอให้บอกกันนะ อ่าครับ พี่ก็ไม่เก่งแล้วนะมาเริ่มมาเริ่มเป็นกันด้วยกันนะอ่ะไปพร้อมๆกันเลยนะ เหมือนเรามาฝึกด้วยกันเนี่ย นะ เราเป็นด้วยกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ระบายตามพี่ไปเลยง่ายๆจะหมุนจะขีดจะอะไรได้หมดนะอิสระเสรีนะสุดท้ายก็จบออกมาเหมือนกันนะอ่ะ หมุนมาเห็นไหมบางช่วงพี่ก็หมุน เห็นไหมครับบางช่วงก็จะหมุนให้ดูเห็นไหมครับอ่า หมุนก็ได้ไม่หมุนก็ได้แล้วแต่นะครับหรือจะระบายเฉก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 นี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะ ตรงไหนเปิดแสงเว้นไว้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เปิดแสงเปิดแสงนะครับพยายามจะเน้นไว้แล้วครับนี่ เราเน้นเปิดแสงไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ดูนี่อ่าเห็นไหมครับ หมุนหมุนหมุนไปเลยตรงไหนที่แสงโดนนะครับเว้นไว้นะ อ่า เว้นเนี่ยเราขีดเข้าหาตัวนี้ก็ได้นะ ตัวที่เราเว้นแสงเนี่ย ไม่ต้องเว้นแบบให้เห็นว่าเหมือนเราเว้นแสงนะ ให้ธรรมชาติเขาพาไปเห็นไหมครับ เนี่ยขีดเข้าหากันเลยเห็นไหม เนี่ย เราเว้นแสงปุ๊บ เขาจะนุ่มนวลนะ ถ้าเกิดเราเว้น เหมือนเราจงใจอ่ะ เขาจะไม่สวยนะ นี่เห็นไหม ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ จะขีดขีดกลมๆอะไรได้หมดนะ นี่ลองทำดูนะครับ ทำตามจะง่ายนะครับ อ่า การสอนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นะ ก็หาส่วนที่ดีของแต่ละคนนะครับ มามิกเป็นของเราได้นะ การทำงานนะครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้เราคิดค้นนะครับ ค้นหาตัวเองให้ได้ครับ ยังไงก็สวยนะครับผม นะครับ ขอให้เป็นตัวตนนะครับ เราถามตัวเราว่าเราชอบงานศิลปะจริงหรือเปล่านะครับผมนะ องุ่นเนี่ย วันนี้วาดองุ่นสีม่วงเลยนะ อ่า น้องๆคนไหนชอบกินองุ่นก็บอกเล่ากันมานะ ชอบกินองุ่นพันธุ์ไหน อยากให้งาน วาดองุ่นสีอะไรบอกกันได้นะครับผม อ่า พี่จะพยายามวาดให้ทุกอย่างนะครับ นะ ลองลองบอกบอกกันมานะ อยากให้วาดอะไรนะครับ อ่า อาจจะช้าหน่อยนะ พี่ทำงานคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมนะครับ อ่า วาดเท่าที่วาดได้นะครับผม นี่นะครับ เป็นไงครับ สวยยังครับ อันนี้พี่จะเริ่มเล่นน้ำหนักแล้วนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ทำตามพี่ถึงไหนแล้วบอกกันด้วยนะครับ เออ เราได้รู้ว่า เออ น้องๆ ไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ หรือว่ามีการบ้านอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเรื่องศิลปะ ไม่เข้าใจว่าพี่วาดนี้ให้ดูหน่อยได้ไหม มีการบงการบ้านอย่างเงี้ย เออ พี่ก็จะวาดให้ดูนะครับ แล้วให้เราทำตามพี่อย่างเงี้ยครับ จะง่ายกว่านะครับ บางทีเรานั่งนึกไม่ออกอ่ะ จะวาดยังไงดี จะเริ่มต้นยังไงครับ คือเรานึกไม่ออกจริงๆครับ นะ นี่นะ คือถ้าเกิดเรามี guideline เราจะรู้ เออ ทำอย่างนี้นะ นะ ทุกอย่างต้องมี guideline ครับ เหมือนนักร้องอ่ะ เขายังร้อง guideline นำเลยครับ จะให้เราร้องสดเลย เราร้องไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างต้องมี guideline นะครับ พี่ก็ทำให้ดูนะครับ เรื่องสีนะครับ เรื่องเส้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เรื่องการลงสีเนี่ย สำคัญนะสำหรับพี่นะ เหมือนเราเขียนเส้นเกินปุ๊บ เราสีมากบเนี่ย หายเลยเส้นนั้นนะนะครับ ลองลองทำดูว่าพี่พูดจริงหรือเปล่านะ ไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้จะบายระบายให้ง่ายเห็นไหมครับ ง่ายง่ายไว้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยนะ ถีเข้าหากันได้ด้วยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวแต่ละสีจะเลอะเข้าหากันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงไหนโดนแสงมากนะครับ ก็ให้เขาโดนไปมากๆนะครับ จะเห็นว่าเม็ดแดงแสงแวววาวเลยเห็นไหมครับ ในแสงก็มีสีเหลือง สีฟ้า สีส้มอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้ระบายแบบง่ายๆเลยไม่ยากนะครับ จะไม่ไม่เน้นรายละเอียดเยอะนะ เน้นให้เข้าใจเรื่องสีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะเรียนนะให้น้องๆไปเรียนเน้นรายละเอียดสูงๆนะ ที่สอนให้เด็กๆวาดได้ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะฝึกสมาธินะครับ ก็ลองวาดภาพดูนะครับ ฝึกสมาธิท่านเลยล่ะ วาดภาพนะครับ นี่ การฝึกสมาธิดีมากนะครับ การวาดภาพนะครับ อ่า น้องๆว่าเอาสีแดงมาทำไม สีแดงก็จะเน้นมาเน้นความมืดหน่อยครับเห็นไหมครับ นี่ การเติมรายละเอียดเห็นไหมครับ เน้นตรงที่มืดๆนะครับ จุดที่มืดๆเข้าไว้เนี่ยเห็นไหมครับ สีแดงนะครับ อ่า เน้นเข้าไปเลยเห็นไหมครับ อ่า เห็นยังครับ นี่ เอาไว้ทำตรงจุดที่แยกๆนะครับ แยกจากกันอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นชัดยัง อ่า เริ่มเห็นไหมครับ ว่าเป็นเงามืดจริงไหม เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม แล้วก็ปาดเข้าไปเลย นี่ เห็นไหมครับ คือเขียนยังไงก็ได้ ให้ผลไม้น่ากินเนี่ย ทั้งๆที่เป็นภาพวาดอะ ทำยังไงก็ได้ ให้ดูน่ากินเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ นี่ ตรงไหนที่โดนแสงจัดๆก็ปล่อยไว้นะครับ นี่ เห็นไหม ขีดเข้าหากันได้ด้วย เห็นไหม นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขีดเข้าหากันได้เลยนะครับ น้องๆไม่ต้องกลัวผิดนะ ทำไปเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ ขีดไปเลย เห็นไหมครับ ปึ๊บ เห็นไหม นี่นะ เห็นสีไหมครับ ทำตามที่พี่สอนเลยนะ หรือว่าพี่ๆน้าๆนะครับ ทำตามได้นะ เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอสีเขียวมาหน่อยครับ เพิ่มหน่อยครับ เพิ่มสีเขียวให้หน่อยนะ นี่อ่ะ คือให้มีชีวิตเฉยๆนะครับ สีเขียวนะ สีแห่งชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูน่าสนใจละ นี่องุ่นนะครับ อันนี้ต้องใบไม้ล่ะ ใบขององุ่นล่ะ นี่เพิ่มสีฟ้าเข้าไปหน่อย อ่า เห็นไหมครับ อัดสีฟ้าเข้าไปเลย เห็นไหมครับ อ่า เห็นความแตกต่างย่างสีฟ้าลงนะครับ ก็จะเป็นเขียวเข้มแล้ว เห็นไหมครับ นี่ ไหนดึงสีฟ้าได้ก็ดึงมา เห็นไหมครับ เป็นเขียวเข้มแล้วครับผม อ่า เอ๊ะ ก้านเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ ใส่สีม่วงไป อ่า เห็นไหม เห็นก้านขึ้นยัง อ่า เห็นไหมครับ ก้านม่วงนะครับ เจอสีเขียวไปนะครับ เห็นไหมครับ เจอสีเขียวก็จะออกดำๆเลย เห็นไหม อ่า นี่ครับ เหมือนเราไม่ต้องวาดเส้นก็ได้นะแต่พี่วาดเส้นเนี่ยคือให้เรา ให้ดูรู้ว่าเออเส้นมันอยู่ขนาดนี้น้องได้ทำถูกนะ ถ้าเกิดเขียนจริงๆอ่ะไม่ต้องมีเส้นเนี่ยเขาจะนุ่มนวลมากเลยนะ อ่าแต่เรามีเส้นน่ะคืออยากให้น้องได้เห็นว่าการมีเส้นน่ะ คืออย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเส้นน่ะ คือเราสามารถทับให้หายไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เห็นอย่างนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับสวยไหมครับ อ่า ตรงไหนที่ยังไม่ได้ที่แล้วก็เน้นเข้าไปอีกนะครับ ระบายม่วงลงไปอีกอ่า เห็นไหมครับ นี่ ทำให้ดูน่ากินเข้าไว้ครับเห็นไหมอ่าเป็นไงมั่ง อ่า เนี่ยแค่คร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะ อ่านี่ครับเนี่ยทำคร่าวๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ อ่า เพิ่มในม่วงหน่อยอ่าตรงนี้มืดๆหน่อยอ่าอ่า ของมืดๆหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ แสงไม่ค่อยโดนนะครับของมืดๆหน่อย อ่าตบหน่อยตบหน่อยอ่าเห็นไหมครับอ่า แล้วแล้วก็ เสร็จแล้วนะ หรือยังยังไม่ให้เสร็จดีกว่านะ ขอแบบว่าไฮไลท์ซะหน่อยปึ๊บปึ๊บอ่ะ นี่เห็นไหมไฮไลท์ลากไปเลยติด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 อ่าเห็นไหม ทำให้ดูสวยขึ้นนั่นเองครับนี่เห็นไหมครับ ล่างปึ๊บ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 อ่าเห็นไหม ทำให้องุ่นมีสวยขึ้นนะครับขอตบแดงหน่อย อ่าเราจะเน้นตรงนี้นะครับ ตบแดงหน่อยปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ นี่มันจะทำให้ลอยขึ้นมาอีกนะครับอ่าเน้นไป บรรยากาศนะครับมีทุกสีนะครับในบรรยากาศของเรานะครับแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับอ่า ขอสีเขียว อ่า นี่เติมสีเขียวเข้าไปครับ นี่นะครับ อ่านะครับเติมสีเขียวเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าพี่ก็วาดองุ่นของพี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เซ็นชื่อนะครับ ก็เป็นอะไรนะครับ K T P C L A S S I C นะครับนี่ครับงานพี่ก็เสร็จแล้วนะครับ KTP Classic นะครับผมนะ เนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยครับไม่ยากเนอะอย่าลืมติดตามช่องพี่เนี่ยนะเดี๋ยวจะมีอะไรนำเสนอตลอดตลอดนะครับผม